นี่ก็คือชีวิตในต่างแดนนะคะของตุ้ยนะคะก็ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ นี่ก็คือ กระปุกใส่อาหารนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มนะคะ ตอนนี้เสียงหายแล้วเพราะว่าเช้ามากเลยค่ะ ตีห้าครึ่งนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็ ตอนนี้นะคะ ช่วงโควิดก็ไม่ ไม่อนุญาตให้ใช้ไมโครเวฟนะคะ ตุ้ยก็ห่อเป็นแซนด์วิชมาแทนนะคะ แล้วก็ ต้องใส่หน้ากากทำงานนะคะ หน้ากากอนามัยแล้วก็แว่นตานะคะ ใส่เก้าชั่วโมงนะคะ ไปเดี๋ยวเตรียมตัวไปทำงานแล้วนะคะ ขอใส่หน้ากากก่อน <laughs> อะไร <laughs> เพื่อนนะคะมาก่อกวน <laughs> hand gel นะคะ ทุกคนต้องพกติดตัวตลอดเวลานะคะ เวลาทำงาน ตอนนี้เลิกงานแล้ว นี่ถอดออกได้ ไปค่ะ ตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ไปตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ Hello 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 Stop stop jump you got a bad leg Look. <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มีรถมาส่งของแล้วนะคะ ตอนนี้ตุ้ยสั่งพวกกับข้าวนะคะ ทางออนไลน์นะคะ ให้มาส่งนะคะ เพราะว่าตุ้ยไม่ได้ไปช๊อปปิ้งแล้ว Hello, you good afternoon.
Afternoon. You okay?
Right, thank you. How are you?
Right, I'm just going to get the rest of it.
Thank you.
All right, have a good day.
Alright, thank you.
Bye bye.
Bye bye. ค่ะทุกคนคะก็มารีวิวของที่สั่งไปนะคะ มีขนมปังสภาพดีอยู่นะคะ เป็นขนม คล้ายๆขนมป๊อกกี้บ้านเรานะคะ นี่ก็เป็นขนมปังอีกนะคะ สภาพดีอยู่นะคะ มีส้มโอด้วยนะคะ ส้มโอ นี่ก็จะเป็นนมนะคะ ถึงจะล้มไปหน่อยแต่ก็โอเคนะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ไม่มีรั่วนะคะ สั่งไก่นะคะ สภาพก็โอเคนะคะ ไม่มีแตกไม่มีรั่วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ตุ้ยก็ทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปรับลูกสาวนะคะ ตอนนี้ลูกสาวตุ้ยก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ตุ้ยเลิกงานมาแล้ว พี่เดฟก็ออกไปทำงานนะคะ ลูกสาวก็ทำงาน ตอนนี้ตุ้ยอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องเลิกงานประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วตุ้ยก็จะเข้าไปรับ เดี๋ยวชิมก๋วยเตี๋ยวกัน ตุ้ยซื้อผงก๋วยเตี๋ยวเรือมาทำน้ำซุปนะคะ รสชาติเข้มข้นนะคะ รสชาติคล้ายๆเมืองไทยนะคะ ให้หายคิดถึงเมืองไทยบ้าง นี่ก็คือชีวิตในต่างแดนนะคะ ของตุ้ยนะคะ ก็ตื่นไปทำงานนะคะ ตื่นตีสี่สี่สิบ แล้วก็ตีห้าครึ่งก็ออกจากบ้านนะคะ ไปทำงานแต่เช้านะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะหน้าหนาวแล้วก็จะมืดเร็วหน่อยนะคะ แล้วตอนเช้าก็สว่างช้า ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ตุ้ยก็จะส่วนใหญ่ตุ้ยก็จะออกไปแคมปิ้งกับรถบ้านนะคะ แต่ช่วงนี้รถบ้านยังซ่อมไม่เสร็จนะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณสี่อาทิตย์นะคะ หรือว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่รถบ้านเสียนะคะ ยังซ่อมไม่เสร็จ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด แล้วเราต้องต่อคิวนานนะคะ ใน ในที่ศูนย์บริการซ่อมรถนะคะ รถบ้านก็ water pump เสียนะคะ ตกลงแล้ว ช่างโทรมาบอกว่า water pump เสีย water pump หรือว่าระบบน้ำเสียนะคะ มันทำให้ control panel ตัดทุกอย่างนะคะ ตัดไฟตัดระบบทุกอย่างเลย ก็เลยต้องซ่อมกัน กันนานหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ตุ้ยก็พามาดูชีวิตทุกวันของตุ้ยนะคะ ก็ ก็จะมีคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ ในบางคลิปนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ negative สักหน่อยนะคะ ที่บอกว่าตุ้ยขี้เกียจทำงานอยู่บ้านนะคะ มีเวลาทำคลิป ขอเงินแฟนใช้นะคะ แต่ความจริงแล้วนี่คือชีวิตประจำวันของตุ้ยนะคะ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะ ตุ้ยก็กับแฟนก็ช่วยกันทำงานนะคะ บ้านหลังนี้ก็ช่วยกันทำงานผ่อนนะคะ ผ่อนบ้านนะคะ ค่ะทุกคนก็ในระหว่างที่กำลังกินอาหารเย็นนะคะ ด้านหลังนั้นตุ้ยก็กำลังอัปโหลดคลิปใหม่อยู่นะคะ ก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ เลิกงานมาแล้วก็ทำกับข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตุ้ยก็มานั่งตัดคลิปนะคะ ลง YouTube ค่ะก็ได้เวลาไปรับลูกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy นะคะ วันนี้ตุ้ยพาทุกคนไปชมชีวิตประจำวันของตุ้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ